ฮิปโปคู่แรกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ยังมีเขาเรียกอะไรยังมีชีวิตอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้เองเนี่ยแม่มะลิมีอายุ 60 ปีแล้ว
นายศรีศักดิ์สุขชุ่ม ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เสวนาพูดคุย อดีตพี่เลี้ยงแม่มะลิ และผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว จะมาเล่าถึงแนวคิดการจัด
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้การสนับ
ท่านผู้อำนวยการนะคะเป็นตัวแทนส่งต่อให้ไปยังแม่มะลิของเรานั่นเองค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ มาร่วมให้กับแม่มะลิกันนะคะ บริเวณทางเข้านะคะ ร่วมเขียนคำอวยพรครบรอบ 60 ปีแม่มะลิ ท่านใดอยากจะร่วมอวยพรนะคะ เรียนเชิญ
เขียดป้อนหน่อย ไหวไหมน่ะ
นักเขียนหัน
ป้อนเลย
หันไม่เห็นนะ
หันอีด้านเขียน
ใช่ใช่หันค้ำให้ดูหน่อยหันค้ำให้ดูหน่อย เอาใหม่เดี๋ยวรอก่อน พลิกอย่างเงี้ยลวกวะ มันมองไม่เห็นตัวสือ
งานด้วยกันมา
นอนด้วยกัน
ไปกินนอนด้วยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะเรารู้จักกันเฮ้ยนอนด้วยกันต้องให้เข้าใจนะ
นอนด้วยกัน
นอนแบบไหนใช่นอนเรียงกันเลยแบบ
ติดกันเลย
นอนกลนกันข้างๆกันเลยเนี่ยแหละ
เปียกโกนด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ
กินด้วยกัน ถ้าเราไม่มีการมาฝึกเนี่ย <coughs> มันอาจจะเป็น อันตรายแล้วเราก็ไม่รู้นิสัยของสัตว์แต่ละชนิด